สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สื่อแฉลิเวอร์พูลทาบคว้าสตาร์ดังเรอัลมาดริดแต่โดนบอปัดในทันควัน หงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับตกเป็นข่าวทำการทับทามคว้าตัวหนึ่งในดาวดังของเรอัลมาดริดแต่ถูกปฏิเสธในทันควันแอนฟิลด์เซ็นทรัลนะครับรายงานมาว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษได้มีการติดต่อกับเอเย่นต์ของเวนิซิอุสจูเนียร์แนวรุกของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเมื่อช่วงต้นปีเพื่อสอบถามความเป็นไปได้เกี่ยวกับการคว้าตัวดาวเตะชาวบราซิลมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับเวนิซิอุสโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในเกมที่เรอัลมาดริดเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้3-1ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ8ทีมสุดท้ายนัดแรกซึ่งเขาซัดคนเดียวไป2ประตูซึ่งรายงานล่าสุดระบุว่าหงส์แดงได้มีการติดต่อไปที่เอเย่นต์ของเวนิซิอุสเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเพื่อสอบถามว่านักเตะสนใจที่จะย้ายมาร่วมทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่และคำตอบก็คือไม่โดยเอเย่นต์ของเวนิซิอุสยืนยันชัดเจนว่าตัวนักเตะในความดูแลของเขาต้องการอยู่กับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเพื่อไล่ล่าความสำเร็จต่อไป ทั้งนี้มีรายงานระบุเพิ่มเติมนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเชื่อว่าเวนิซิอุสมีอนาคตสดใสที่รออยู่และรู้สึกว่าตัวเขาสามารถช่วยผลักดันให้เวนิซิอุสเป็นนักเตะที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้เหมือนที่เขาเคยทำกับนักเตะดังๆอย่างมาโก รอยส์ มาริโอ เกเช่ โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้รวมถึงโมเมซาลา โรเบโต เฟอร์มิโน และซาดิโอ มาเน่ โรนัลด์ คูมันติงเจอร์เก้นคล็อปป์ทำไม่ถูกดูหมิ่นสนามเรอัลมาดริด ทำไม่ถูกต้อง โรนัลด์ คูมันนะครับกุนซือของบาร์เซโลนาระบุเจอร์เก้นคล็อปป์ในยันลิเวอร์พูลทำไม่ถูกที่เปรียบเปรยอัลเฟรโด ดิสเตฟานโนสนามเหย้าขัดตัดทัพของเรอัลมาดริดว่าเป็นเหมือนสนามซ้อมพร้อมชมราชันชุดขาวด้วยว่าเลือกเวลาบูรณะสนามได้เหมาะสมที่สุด โรนัลด์ คูมันนะครับเทรนเนอร์ของบาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งวงการลาลิกาสเปนได้กล่าวว่าเจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลทำไม่ถูกที่เปรียบเทียบอัลเฟรโด ดิสเตฟานโนสนามที่เรอัลมาดริด ใช้เป็นสนามเหย้าชั่วคราวในตอนนี้ว่าเป็นสนามซ้อม มาดริดนะครับตัดสินใจที่จะทำการบูรณะซานติโกเบอร์นาเบลรังเหย้าของพวกเขาในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เพราะมองว่ายังไงซะช่วงนี้แฟนบอลก็ยังน่าจะไม่ได้รับอนุญาตเข้าชมเกมในสนามอยู่ดีและมันก็ทำให้พวกเขาต้องใช้อัลเฟรโด ดิสเตฟานโนเป็นรังเหย้าชั่วคราวตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนปีก่อนโดยเดือนที่แล้วสนามดังกล่าวถูกใช้เป็นรังเหย้าของเรอัลมาดริดกาสติยาทีมสำรองของเรอัลมาดริดและตั้งอยู่ในศูนย์ฝึกซ้อมของราชันชุดขาว อย่างไรก็ตามไม่นานมานี้มันเกิดประเด็นร้อนเกิดขึ้นเมื่อเจอร์เก้นคล็อปเปรียบเปรยสนามอัลเฟรโด ดิสเตฟานโนว่าเป็นเหมือนสนามซ้อมในช่วงก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกที่เรอัลมาดริดชนะลิเวอร์พูล 3-1 เมื่อวันอังคารที่ 6 เมษายนที่ผ่านมาแถมพอจบเกมไปแล้วเจอร์เก้นคล็อปยังให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับว่าเกมหน้ามันจะได้เตะกันที่สนามแอนฟิลด์ซึ่งเป็นสนามที่เหมาะสมกับคำว่าสนามฟุตบอลจริงๆทางด้านโรนัลด์คูมันเปิดเผยก่อนนำบาร์เซโลนาไปเยือนเรอัลมาดริดและล่าสุดก็พ่ายแพ้ไปนะครับ1-2 ในเกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ 10 เมษายนที่ผ่านมาโดยเขากล่าวว่า มาดริดคุ้นเคยกับการเล่นในสนามนั้นส่วนคู่แข่งของพวกเขาก็ต้องไปเตะที่นั่น มันก็แค่นั้นแหละสำหรับนักเตะแล้วนั้นนะครับสิ่งที่ยากลำบากที่สุดก็คือการต้องลงเล่นโดยที่ไม่มีแฟนบอลเข้ามาชมเกมในสนาม การพูดแบบนั้นบอกว่าสนามอัลเฟรโด ดิสเตฟานโนเป็นสนามซ้อมมันถือว่าเป็นการดูหมิ่นทีมใหญ่ๆอย่างเรอัลมาดริดพวกเขาเลือกที่จะบูรณะสนามเหย้าของเขาในตอนที่ช่วงเวลานี้และผมก็มองว่าพวกเขาเลือกได้ดีเลยทีเดียว ซาลาเผยเฮในบ้านนัดแรกทำให้หายเครียดเป็นปลิดทิ้ง โมเมดซาลาห์นะครับกัปตันลิเวอร์พูลออกมายืนยันว่ารู้สึกโล่งใจที่สามารถกลับมาเอาชนะในเกมเหย้าในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อีกครั้งหลังเปิดบ้านเชือดอาร์เซนอล2-1 ปีกทีมชาติอียิปต์นะครับมีส่วนร่วมในการปลดล็อกชัยชนะในนัดแรกในถิ่นแอนฟิลด์หลังเป็นผู้ทำประตูตีเสมอใส่สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าก่อนที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จะมาซัดประตูชัยสุดงามในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแซงชนะ 2-1 ส่งผลให้หงส์แดงมีฮึดลุ้นจบพื้นที่ท็อปโฟร์ซึ่งชัยชนะในเกมนี้ทำให้หงส์แดงเก็บ 3 คะแนนในบ้านในลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เข้าสู่ปี 2021 เลยทีเดียว มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมและยากมากแต่เราก็เอาชนะนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดพวกเราแพ้ที่นี่มาหลายเกมแล้วและในแง่ของจิตใจมันก็เหมือนกับโอ๊ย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 ไม่เอาอีกแล้วแต่ครึ่งหลังเราก็ทำผลงานได้อย่างไร้ที่ติ เหมือนอย่างนะครับกับการที่ไม่ชนะที่แอนฟิลด์มาหลายเกมเราพลาดกันเองหลายครั้งในครึ่งแรกแต่ก็คิดกันว่านี่เอาอีกแล้วหรือเนี่ยแต่ครึ่งหลังเราก็จัดการกับปัญหาและเล่นกันด้วยทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมมันสำคัญมากที่ต้องเอาชนะให้ได้ผมตกใจมากที่เกมลีกเหลืออีกเพียงแค่7เกมเท่านั้นดังนั้นเกมนี้มันจึงมีความสำคัญจริงๆเราต้องการที่จะไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้าเราก็แค่โฟกัสในแต่ละเกมและพยายามเอาชนะพวกเขาทั้งหมดให้ได้และหวังว่าเราจะสามารถจบในอันดับที่ 4 ได้ ตอนนี้ซาลาห์นะครับก็ยังได้พูดถึงเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ด้วยนะครับว่าผมคิดว่าเขาแค่ต้องการผลักดันตัวเองเขาซ้อมได้ดีมากและเราก็เล่นกันได้ดีมากใน 2-3 เกมที่ผ่านมาเขาต้องพยายามและโฟกัสอย่าไปฟังใครทั้งนั้นก็เพียงแค่พยายามให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้และมันก็จะมาเองผลงานที่ดีซาลาห์กล่าวทิ้งท้าย JK หวังประตูเทนหุบปากเสียงวิจารณ์ เจอร์เก้นคล็อปนะครับนายใหญ่ของหงแดงลิเวอร์พูลหวังว่าประตูสุดสวยของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนในเกมกับแอสตันวิลล่าจะช่วยหยุดเสียงวิจารณ์ได้ แบ็คขวาคนดังยิงประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บช่วยหงแดงแซงกลับมาชนะแอสตันวิลล่า 2-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังจากที่โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักที่พลาดในเกมแพ้เรอัลมาดริด1-3 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา รวมถึงการหลุดออกจากทีมชาติอังกฤษล่าสุด โดยกุนซือชาวเยอรมันนะครับที่ยืนหยัดอยู่ข้างลูกทีมมาโดยตลอดหวังว่าประตูในเกมนี้จะช่วยให้เสียงวิจารณ์ทั้งหลายหยุดลงไปบ้างได้นะครับ เราสามารถหยุดบทสนทนาเกี่ยวกับเทรนต์ได้ทุกคนเห็นด้วยว่าเขาคือนักเตะที่โดดเด่นเจเก้นคล็อปกล่าวมันเป็นการตัดสินใจของแกเรธ เซาธ์เกตกับสิ่งที่เขาทำเพื่อทีมเราไม่จำเป็นจะต้องพูดถึงสถานการณ์ของนักเตะในทุกสัปดาห์เทรนต์ได้ทำอย่างยอดเยี่ยมในเกมพบกับอาร์เซนอลและในวันนี้ กับเรอัลมาดริดเราไม่จำเป็นต้องซ่อนมันเช่นเดียวกันประตูที่2แน่นอนนั่นคือฟุตบอลเขาแค่ลงไปเล่นฟุตบอลไม่เกี่ยวกับอะไรกับทีมชาติแต่ตัวเขาพัฒนาตัวเองนั่นคือสิ่งที่เขาต้องทำแค่ผมไม่ต้องมาพูดอะไรนะตอนนี้ กลับบ้านมือเปล่าซะงั้นสมิธเซ็งวิลล่าไม่น่าแพ้ลิเวอร์พูลสมควรได้แต้มจากหงส์แดง ดีนสมิธกุนซือของอาร์เซนอลชี้สิงห์ผงาดอาร์เซนอลไม่น่าแพ้ลิเวอร์พูล2-1 แต่ชมโอลี่วัชกินหัวหอกตัวเก่งเล่นได้แจ่มอีกแล้วในการเจอกับทีมแชมป์เก่า ดีนสมิธนะครับผู้จัดการทีมสิงห์ผงาดอาร์เซนอลเชื่อว่าทีมตนสมควรได้1แต้มกลับบ้านเป็นอย่างน้อยหลังจากที่ทัพสิงห์ผงาดบุกไปพลิกแพ้ลิเวอร์พูล2-1ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่10 เมษายนที่ผ่านมา ถึงแม้รูปเกมจะเป็นรองเจ้าถิ่นแต่วิลล่าก็กลายเป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อน 1-0 ในนาทีที่ 43 จากการยิงของโอลี่วัชกินกระนั้นในนาทีที่ 57 ลิเวอร์พูลตามตีเสมอเป็น 1-1 จากโมฮาเหม็ดซาลาห์ซึ่งเกมก็ทำท่าว่าจะจบลงด้วยการแบ่งคะแนนกันไปแล้วแต่ในนาทีที่ 90+1 หงแดงมาได้ประตูพลิกคว้าชัยชนะจากการยิงสุดคมของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ทำเอาดีนสมิธเซ็งที่สุดนะฮะที่วิลล่ากลับบ้านแบบมือเปล่า ผมคิดว่าเราสมควรได้คะแนนจากเกมนี้บางครั้งเกมฟุตบอลมันก็เป็นอะไรที่ตลกแบบนี้แหละอย่างในช่วงครึ่งแรกพวกเขาเล่นได้ดีกว่าเรามากแต่สุดท้ายเรามีสกอร์ขึ้นนำ 1-0 ส่วนครึ่งหลังเราก็ไม่ได้ดีกว่าลิเวอร์พูลหรอกแต่ก็ทำได้ดีกว่าที่เราทำกันในช่วงครึ่งแรกเราสร้างสรรค์โอกาสได้แต่โชคร้ายที่ดันมาเสียถึง2ประตูนี่แหละคือฟุตบอล เป็นอีกครั้งที่โอลี่เล่นได้ดีโดยรวมๆแล้วนะครับเขาก็ทำไปถึง4ประตูในการเจอกับทีมแชมเปี้ยนรวมถึง3ประตูที่วัตกินส์ทำได้ในเกมแรกที่วิลล่าเปิดบ้านยำใหญ่ใส่ลิเวอร์พูล 7-2 ไม่เลวเลยสำหรับเรานะครับแต่เราผิดหวังที่เกมนี้เราต้องกลับออกมาไปแบบมือเปล่ากุนซือชาวอังกฤษในวัย 50 ปีเปิดใจหลังจบเกมปัจจุบันนะครับอาร์เซนอลวิลล่ารั้งอันดับที่ 10 ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยมี 44 แต้มจากการลงแข่งขัน 30 นัดนะฮะ ในคืนสุดข่าวลิเวอร์พูลครับจึงเป็นรอบเย็นของวันที่ 11 เมษายนนะฮะ